สามคนนี้มาทีหลังฮะตามเก็บ ฐานต่างๆฮะ ซิกแซก เอาให้ซิกแซกก่อนแล้วค่อยสับขา ซิกแซกกันก่อนแล้วค่อยสับขา สับซ้ายสับขวา ผีพาเพื่อนเสีย ปลายเท้าไวๆกีตาร์ speed <laughs> ตัวอย่างที่ถูกว่าดูพี สลาล่มซ้ายขวาสับเท้าซ้ายสับเท้าขวาไวๆ สับไวๆต้า ฐานนี้กระโดดข้ามรั้วชายฮะ1 คูณ 1ไม่ใช่4 คูณ 4ฮะ1 คูณ 1กระโดดข้ามรั้ว ฝึกสปริงเท้าฮะ โอ้ยปอ <laughs> กับระเบิด กระโดดไม่พ้นหรอปอ แชมป์ตามปีเตอร์ วิ่งเล่นกล้องไงปีเตอร์นี่ <laughs> ข้ามรั้วครับ หนีแรงโน้มถ่วงโลกฮะกระโดดขึ้นที่สูง เข่ากระโดดแล้วเข่ายก ถ้าดึงไม่ผ่านก็จะเตะรั้วล้มฮะ อันนี้รั้วเล็กนะ กระโดดซิกแซกครับ ก็ซอยกระโดดซิกแซกก่อน สลับฟันปลา สุดท้ายก็ซอย3ครั้ง 1 2 3โอ้โหร่วงนะ ซีโน่ไม่ซิกแซกนะ ฝึกพลิก ตัวที่กลวยฮะฐานสุดท้าย วิ่ง ถอยหลังฮะ เหมือนการฝึกพลิกบอลนะ หันหลังให้ประตูนี่พอจ่ายบอลมานี่พลิกซ้ายพลิกขวาได้ฮะท่านี้ฝึกพลิกบอล โยกซ้ายครับแต่ไปขวาโยกขวาแต่ไปซ้ายฮะ โยกซ้ายไปขวาโยกขวาไปซ้ายฮะพลิกบอล เอาไปใช้ในสนามบอลได้นะท่านี้ แก๊งชายสามนะเนี่ย ตามเก็บงาน วันนี้มากันเยอะ 20-30 คนได้วะเนี่ย โอ้ <laughs> แม่ ต้องไปตัดออกอีกแล้ว <laughs> ที่สวยๆไม่มีเลย <laughs> บอกให้ตัดออกอะพี่บอก อันไหนไม่สวยให้ตัดทิ้งด้วย กระโดด หนึ่ง ฐานนี้ สำหรับผู้รักษาประตูครับโดย โค้ชยุทธนะฮะ มีชิกับฟิล์ม ผู้รักษาประตูชินี่ไปติดที่สุพรรณนะ ฟิล์มนี่ อะไรนะฟิล์มธรรมศาสตร์ <laughs> นะฮะ อาจารย์ยุทธนะฮะ ดีครับ สับมา ฝึก กล้ามเนื้อขาจำเล็กจำใหญ่ก็รับเนี่ย
จัมขึ้นมาบนโต๊ะพยายาม เซตขาเข่าตัวเองไม่แบะ ไม่แบะ
นะฮะอาจารย์อธิบายวิธีการนะ แหม จับไม่ได้ถือว่าโดนหัก1 คะแนนนะฮะ มาแล้ว ชื่ออะไรเนี่ยคนนี้
ฟองกี้
ฟองกี้มาแล้วน้องฟองกี้ ปุ๊บมา
นี่มาสายเลย
สาย อ๋อฟองกี้เป็นประตูใช่ไหม
ใส่ถุงมือเลยใช่ไหม
ใส่เลย นี่ หัก2 คะแนนแล้วจับไม่อยู่
เห็นเมื่อวา
<laughs> ฮะ
นพ่อผมรู้ว่าเมื่อวานต้นกล้าได้แชมป์มาเลย
ได้แชมป์มา ไม่ได้มาไม่ได้ไปอ๋อรุ่นคนละรุ่นกัน
11 ปี